ดูดวงชาวราศีธนู ถ้าถูกรางวัลที่1ดวงจะเจออะไรบ้าง โดยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะร่ำรวยเป็นเศรษฐีก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบภัยรีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศนะผม250บาทนะผมโบราณก็ว่ากันแก้คุณไสยมนต์ดำนะผมทักไลน์มานะจ๊ะ250บาทส่งฟรีนะครับส่งฟรีนะครับ ดวงชะตารับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายขอทำนายว่าดวงนี้จะเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตานี้ถ้ามีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาถูกรางวัลที่1ขึ้นมาจริงๆจะเป็นยังไงครับทุกสิ่งทุกอย่างจะมาทวงคืนนะผมบางคนเขาเรียกว่าเบิกบุญมาใช้จนหมดนะเบิกบุญมาใช้จนหมดเป็นยังไงนะผมก็ข้ามถนนแล้วไม่ได้ใช้เงินครับก็ไปจากโลกนี้แหละครับเคยได้ยินไหมครับเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนานะผมถ้าถูกรางวัลที่1ขึ้นมาให้เงียบและรีบไปทำบุญให้เร็ว จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เพราะฉะนั้นโอกาสทองจังหวะดีๆจะต่อยอดขึ้นมาอีกนะครับอย่างงวดที่2งวดที่3ทำไมจะไม่ได้ถ้าท่านอยู่เป็นอยู่ไวนะครับอยู่ด้วยดวงชะตาของท่านเองดวงชะตานี้จะตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำอย่างมีความสุขเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตานี้เหมือนโดนบีบบังคับนะผมซ้าย3ดาบขวา3ดาบโดนบีบบังคับนะผมให้ตั้งมั่นให้เอาจริงเอาจังนะครับท่านอย่าล้อเล่นกับชีวิตล้อเล่นไม่ได้ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหนยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญยังตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาจะตกตำแหน่ง Temperance ท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่นะผมโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาประเดประดังไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคนะผมจังหวะดีๆเข้ามาประเดประดัง ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นนะผมจังหวะดีๆยังเข้ามาตกตำแหน่งอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง นะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหน ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker นะผมท้ายคลิปรับฟังต่อกันยาวๆครับ
ฉันจะมาเล่าถึงดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนนี้ ให้ฟังกันแบบละเอียด พร้อมตัวอย่างชัดเจนในทุกด้านนะครับ ภาพรวมดวงชะตาเดือนนี้ เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญสำหรับชาวราศีธนู ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประจำราศีของคุณกำลังโคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่ส่งผลดีต่อการขยายตัวและการเติบโต ประกอบกับดาวพุธที่กำลังย้ายเข้าสู่เรือนการเงินของคุณในช่วงกลางเดือนทำให้เดือนนี้เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆที่น่าตื่นเต้น ด้านการงาน ก้าวกระโดดสู่ความสำเร็จ ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกมีพลังและแรงบันดาลใจในการทำงานอย่างมาก โดยเฉพาะชาวธนูที่ทำงานด้านการสื่อสาร การตลาด หรืองานที่ต้องติดต่อกับต่างประเทศ จะพบว่ามีโอกาสดีๆ เข้ามาให้ได้แสดงศักยภาพ โดยอย่างเช่น สมมุติว่าคุณเป็นพนักงานฝ่ายการตลาดของบริษัทแห่งหนึ่ง ในช่วงวันที่ 5-7 อาจมีโอกาสได้นำเสนอแผนการตลาดใหม่ต่อผู้บริหาร ซึ่งไอเดียของคุณจะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี หัวหน้าอาจมอบหมายที่คุณเป็นหัวหน้าโครงการนี้ พร้อมทั้งให้งบประมาณที่มากกว่าที่คาดไว้ด้วย สำหรับชาวตัวนูนที่เป็นฟรีแลนซ์หรือทำธุรกิจส่วนตัว โดยช่วงวันที่ 10-20 จะมีลูกค้าใหม่ติดต่อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะลูกค้าที่มาจากการแนะนำต่อๆกัน งานที่เข้ามาอาจเป็นงานใหญ่ที่ให้ผลตอบแทนดี เช่น นักออกแบบการศึกจะอาจได้รับงานออกแบบแบรนด์ใหม่ทั้งชุดให้กับบริษัทสตาร์ทอัพที่กำลังเติบโต อย่างไรก็ตามในช่วงปลายเดือนวันที่ 20-30 ควรระวังเรื่องการสื่อสารที่ผิดพลาด อาจมีความเข้าใจผิดกับเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้า แนะนำให้ตรวจสอบรายละเอียดของงานให้ชัดเจนก่อนส่งมอบ และควรมีการยืนยันข้อตกลงต่างๆ เป็นลายลักษณ์อักษรด้วย ด้านการเงิน ความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้น ดาวศุกร์และดาวพุธที่โคจรเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินของคุณในเดือนนี้ ส่งผลให้เงินทองไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 8 ถึง 22 จะเป็นช่วงที่การเงินของคุณดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยกตัวอย่างเช่น พนักงานออฟฟิศที่รอโบนัสไปนาน อาจได้รับข่าวดีว่า บริษัทจะจ่ายโบนัสพิเศษในช่วงกลางเดือนนี้ และจำนวนเงินที่ได้อาจมากกว่าที่คาดการณ์ถึง 20-30% หรือสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว อาจมีลูกค้าเก่าติดต่อกลับมาสั่งซื้อสินค้าเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้ช่วงวันที่ 15 ถึง 25 ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการลงทุน โดยเฉพาะการลงทุนระยะสั้นถึงระยะกลาง เช่น การซื้อกองทุนรวม หรือการลงทุนในหุ้นที่มีปันผลดี อาจให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ แต่ควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ อย่างนั้นก็ดีควรระวังการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงปลายเดือน เพราะเมื่อเงินเข้ามามาก ชาวธนูมักจะใช้จ่ายอย่างไม่ยั้งคิด แนะนำให้แบ่งเงินที่ได้รับมาออกเป็นส่วนๆ เช่น 50% สำหรับการออม 30% สำหรับการใช้จ่ายพิเศษ และ 20% สำหรับการลงทุน ด้านความรัก ช่วงเวลาแห่งความหวานชื่น สำหรับชาวธนูที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ของคุณจะแน่นแฟ้นขึ้น โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 1-10 ดาวศุกร์จะส่งพลังบวกมาให้ความรักของคุณ คู่ของคุณจะแสดงความรักความห่วงใยมากขึ้น อาจมีการเซอร์ไพรส์ด้วยของขวัญ หรือการพาไปเที่ยวสถานที่โรแมนติก ตัวอย่างเช่น คู่ของคุณอาจจองร้านอาหารหรูที่คุณอยากไปมานาน หรืออาจวางแผนทริปสุดสัปดาห์ไปพักผ่อนที่ทะเลหรือภูเขา การใช้เวลาร่วมกันในช่วงนี้จะช่วยเติมเต็มความรัก และสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันอย่างเข้มข้น สำหรับชาวธนูที่ยังโสด ช่วงวันที่ 12 ถึง 25 จะเป็นช่วงที่มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจ โดยเฉพาะในสถานีที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้หรือการเดินทาง เช่น อาจพบเจอคนที่น่าสนใจในคลาสเรียนภาษา ในงานสัมมนา หรือแม้แต่ระหว่างชาติเดินทาง คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่มีความคิดเปิดกว้าง ชอบการผจญภัยและมีอารมณ์ขันคล้ายกันกับคุณ แนะนำให้เปิดใจ และกล้าที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ แต่ไม่ควรรีบร้อนจนเกินไป ให้เวลาในการทำความรู้จักกันอย่างน้อย 2-3 สัปดาห์ก่อนตัดสินใจว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อหรือไม่ ด้านโชคลาภดวงจะถามแนวการเสี่ยงโชค เดือนนี้ดวงด้านโชคลาภของชาวธนูค่อนข้างดี โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 5 14 23 และ 28 ซึ่งเป็นวันที่ดาวอังคารและดาวพฤหัสบดีส่งมุมนี้ต่อกัน เลขนำโชคสำหรับเดือนนี้คือ 3 7 9 21 36 และ 45 อย่างไรก็ตามขอเตือนว่าไม่ควรพึ่งพาโชคลาภมากเกินไป การทำงานหนักและการวางแผนที่ดียังคงเป็นปัจจัยหลักที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ หากจะเสี่ยงโชคควรใช้เงินจำนวนที่พอเหมาะ ไม่กระทบต่อการดำรงชีวิตประจำวันนะครับ คำแนะนำพิเศษสำหรับเดือนนี้ 1. ใช้ประโยชน์จากพลังงานบวกในช่วงครึ่งแรกของเดือนให้เต็มที่ ริเริ่มโครงการใหม่ หรือติดต่องานสำคัญในช่วงนี้ 2. ระวังการสื่อสารในช่วงปลายเดือน ตรวจสอบข้อความหรืออีเมลให้ดีก่อนส่ง 3. จัดสรรการเงินอย่างมีแผน แม้จะมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ก็ควรมีการออมไว้สำหรับอนาคต 4. ใช้เวลากับคนที่คุณรัก สร้างความทรงจำดีๆร่วมกันนะครับ 5. ดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ เพราะโชคดีอาจเกิดเปลี่ยนแปลงบ่อย โดยสรุปแล้ว เดือนนี้ถือเป็นเดือนที่ดีมากสำหรับชาวราศีธนู ทั้งด้านการงาน การเงิน และความรัก ต่างก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้น ขอเพียงแต่คุณรู้จักใช้โอกาสที่เข้ามาให้กับประโยชน์สูงสุด พร้อมทั้งระมัดระวังแถมบางเรื่องตามที่ได้แนะนำไว้ เชื่อว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่พิเศษและน่าจดจำสำหรับคุณอย่างแน่นอนนะครับ